ทำไมเมียชูชกถึงสวยและขยันแบบนี้ ทำไมเมียของพวกเราไม่เป็นแบบนั้นบ้างเลย
ใช่ ข้าก็ว่างั้นแหละ เมียพวกเราไม่ขยันจริงๆเลย
สองพราหมณ์หนุ่มคุยกันถึงเรื่องเมียของตนซึ่งเปรียบกับนางอมิตดา ว่าแล้วก็ได้แต่เศร้าเสียใจที่ตนนั้นไม่ได้นางอมิตดามาเป็นเมีย
คิดดูสิมันนินทาเรา นี่เหรอ นางอมิตดา ไม่เห็นจะสวยเลยฉันสวยกว่าตั้งเยอะ
อีขยันรักผัว สวยแต่ไม่มีสมองแบบนี้ข้าก็ไม่เอาหรอก
นางอมิตดาเศร้าเสียใจมากที่ตนนั้นโดนเหล่าเมียพราหมณ์ตนอื่นนั้นมาว่าเมียพราหมณ์คนอื่นนั้นมาว่าทำให้นางเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อชูชกเดินทางกลับมา
นี่มันก็นานแล้วนะอมิตดาไม่มากลับมาสักทีไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเงินเนี่ยอ้าวแม่นางเป็นอะไรไปเหตุทำไมเจ้าถึงร้องไห้
ก็พวกเมียพราหมณ์พวกนั้นน่ะสิมันด่าน้อง มันด่าน้องว่าไม่รักผัวไอ้คนขยันทำงานไอ้คนสวยแต่ไม่มีสมองข้าอายยิ่งนัก
ไม่เป็นไรนะแม่นางอย่าไปฟังคำคนอื่นเลยมันก็แค่ลมที่ผ่านมาอย่าไปแคร์อะไรมัน
ต่อไปนี้ข้าจะไม่ทำงานอีกแล้ว
อ้าว
ท่านต้องหาทาสมาให้ข้า
แต่เราจะไปหาทางมาจากไหนเงินเราก็ไม่มีทุกวันนี้ก็อยู่กันยากลำบาก
จะไปเสียเงินเสียทองทำไมกันเล่าพระเวสสันดรออกไปจำศีลในป่าที่เขาวงกตพาพระราชกุมารทั้งสองไปด้วย ท่านก็ไปขอพระราชกุมารทั้งสองจากมาใช้สอยสิ
แต่เขาวงกตมันไกลนะอีกตั้งถ้าเดินไปก็สักเดือนกว่าๆ
หรือว่าท่านขี้ขลาดตาขาว
ไปก็ไป
ข้าไม่สนละ
ชูชกซึ่งตามใจภรรยาของตนมากจึงต้องออกเดินทางเพื่อไปเข้าเขาวงกตตามหาพระเวสสันดรและพระกุมารทั้งสอง
เดินก็ไกลนานเลยเมื่อไหร่จะถึงนี่ก็มืดแล้วพักก่อนเลย
ในขณะที่ชูชกกำลังเดินทางเพื่อตามหาพระเวสสันดรนั่นเอง ในคืนหนึ่งพระนางมัทรีก็ได้ฝันขึ้นมาว่า
เอ๊ะ นี่ข้าฝันไปหรือนี่ ทำไมถึงฝันร้ายเช่นนี้
พระนางรีบวิ่งขึ้นไปเพื่อจะทูลกับพระเวสสันดร
นั่นใครนะ
ทูลกระหม่อมเองเจ้าค่ะ
มาซีเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
เนี่ยเราสัญญากันว่าตกดึกแล้วเราจะไม่มาหากันไงเจ้าลืมสัญญาที่ให้ไว้หรือ
ไม่ได้ลืมเจ้าค่ะ ดิฉันมีเรื่องร้อนทุกข์ใจ เมื่อคืนฉันฝันร้าย
อ่าเล่ามาเล่ามา
เมื่อคืน ข้าฝันว่ามีเด็กเอาหนังมาเกาะดวงตาข้าแล้วเอาหนังไทยเอาดวงใจของข้าไป ข้าอยากทราบว่าเรื่องราวนี้มีเหตุอันใด
ทางเจ้าคิดมากไปแล้ว เขาแค่ เคยอยู่ที่ที่มีความสุขมาก่อนจนมาอยู่ที่อาสลงที่ ดักดานเช่นนี้เจ้าจึง ว่า เจ้าจึงจิตวิปลาสไปเองอย่าคิดมากเลย
จริงเจ้าค่ะ
พระนางมัทรีไม่อยากเชื่อแต่ก็จำเป็นต้องจำใจที่จะเชื่อ
ปัญหาชาลีอย่าไปเล่นที่ไหนไกลนะชาลีเป็นพี่คอยดูแลน้องด้วย เสด็จพี่เพคะ ข้าขอฝากลูกด้วยนะเพคะ
พระนางมัทรีจำต้องออกไปหาอาหารและฝากพระกุมารทั้งสองไว้กับพระเวสสันดร ฝ่ายชูชกเองก็ได้เดินทางมาถึง
อ๋อถึงแล้ว อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ข้าเป็นพระเวสสันดร ท่านก็มีนามว่าชูชก เรามาขอลูกของท่านไปดูแลเรายามที่เรามีได้หรือไม่
เอาได้สิ
เราลูกท่านไปอยู่แห่งหนตำบลไหนทำไมไม่เห็น
โอ้เดี๋ยวเขาจะ
พระกุมารทั้งสองเมื่อได้ยินสิ่งที่พระเวสสันดรคุยกับพราหมณ์ชูชก ก็ได้รีบวิ่งไปหลบใต้ใบบัว ทำให้พระเวสสันดรต้องออกตามหาและเรียกลูก
กันหามาสี มาหาพ่อเร็วฮะ กันหา ชาลีชาลี กันหาชาลีมาหาพ่อเร็ว โอ้นี่เจ้าไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ข้าไปเล่นมา
เจ้าต้องไปอยู่กับ ไอ้เต้าชูชกนี่ เดี๋ยว
เป็นไรนะ
ชูชกได้สัญญาที่จะดูแลพระสองพระกุมารเป็นอย่างดีกับพระเวสสันดร
ข้าจะดูแล คนของท่านทั้งสองอย่างดีท่านไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นนะ แต่เราไป
แต่ชูชกก็ไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้
ทำไมไม่เดินไปอีกเร็วเดินไม่เดินเหรอ เดินมาจะเดินมาดีๆไหมเร็วไปดิ
ฝ่ายพระนางมัทรีก็ได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อหาผลไม้ แต่วันนี้กลับไม่เหมือนเดิม
เอ๊ะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมดอกไม้ที่เป็นพุ่มพวงกลายเป็นแบบนี้ ฟ้ามืดครึ้ม สงสัยต้องกลับไปหาลูกน้อยเสียแล้ว
ในระหว่างทางที่พระนางกำลังจะเดินกลับนั้น ก็ได้ปรากฏสัตว์สาม ชนิดคือพญาเสือโคร่ง พญาเสือเหลือง และพญาราชสีห์
เห็นทีว่าจะต้องตายด้วยสัตว์ร้ายแล้วละสิ เวลานี้ข้ายังไม่เห็นหน้าลูกเลย ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด ข้ายังไม่เจอหน้าลูกเลย
สัตว์ทั้งสามได้ฟัง จึงเกิดความรู้สึกซึ้งใจและได้ปล่อยพระนางไปในตอนที่ใกล้จะมืดแล้ว
กัณหาชาลี อยู่ไหนลูก กัณหาชาลี
พระนางได้เรียกตามหาลูก
กัณหาชาลี
ออกตามหาทั้งวิ่งทั้งมองสุดสายตา ทั้งเดิน ไปทั่วทุกที่ที่คิดว่าสองพระกุมารจะไปก็ไม่เจอ พระนางจึงสลบหน้าผาอาสม
ท่านพี่กัณหาและชาลีไปไหน
มันไปอยู่กับชูชกแล้ว
ที่ข้ากลับมาช้าเพราะผลไม้หายาก ระหว่างทางมีสัตว์ร้ายกีดขวางข้าอยู่ ไม่ใช่เพราะข้าหรือที่ทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะข้าหรือที่ตามหาเพราะเป็นห่วง ทำไมเสด็จพี่ทำเช่นนี้
อ๋อข้าให้ กันหาแล้วก็ชาลีกับชูชกไปแล้ว
พระเวสสันดรได้เกลี้ยกล่อมพระนางมัทรี ทำให้พระนาง อนุโมทนาบุญในเรื่องการบริจาคบุตรทาน